A play date to you, you, you.
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมชอบ StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่ในเกม ชื่อว่าเกม Roblox นะครับ ก็มาอยู่นี้เรามาอยู่ใน map Block Wall นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ ให้อภัยด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม อ่าเริ่มเล่นได้เลย ขอยืนช้าก่อนนะครับ อ่า เล่นได้เลยอ่ะโอเค มันบั๊กอะโอเค ถ้ายืนบล็อกนานเนี่ย จะใช้ชีวิตยังไงนะครับ โอ้โอ้โอ้ย ไม่รู้ตัวเลยแล้ว ไปวิ่ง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 ไปวิ่ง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 ไป อย่าเดินไปเดินไป โอเคครับ วันนี้คนก็มาเล่นเยอะนะครับ ก็อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับให้อภัยด้วยนะครับ โอเคเดินเหยียบ เดินเหยียบก็ไม่ได้ โอ้ยไม่ทัน แพ้แน่นอนครับ แพ้แน่นอนครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมนี้ในแบบนี้นะครับ เพราะว่าสนุกได้เลยนะครับ ถ้าใครอ้าวพลาดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เดินไป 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 เดินไปเรื่อยๆ เดินไป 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 โอเค เดินไป อย่าให้ตก อย่าให้ตก โอเคนะครับ โอเคครับ เฮ้ย ใครชนะ อ้าวคนนี้เขาชนะนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเล่นใหม่ต่อนะครับ โอเค เราเล่นใหม่ก่อนนะครับ ไป เราเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ฉันจะชนะก่อนนะ นี่ขาว แก ฉันจะชนะก่อนนะ ไอจูออนเนี่ย เออ นะครับ โอเคนะครับ โอโอเค โอ้ my god ตกลงไปแล้วนะครับ โอเค ปิดเพลงก่อนนะ รำคาญลิขสิทธิ์ติดหัว โอเค โอเคครับ โอเค กระโดด โอ้ ตก โอ้โห มาด้านล่างเลยนะครับ แต่ผมพยายามจะชนะนะครับ เล่นเกมนี้นะครับ อืม นั่นแหละ โอเค โอ้ย โอ้ย แพ้มาแล้ว แพ้หมดแล้ว งานเข้า ไม่รอด ไม่รอด งานเข้าเดิม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ไม่ทันแล้วนะครับ ผู้แพ้ก็มาอยู่ที่เดิมนะครับ อ่ะลืมไปว่าไม่มีอะไรซื้อนะครับ ผมเป็นตัวบาทแล้วเราก็ขอเต้นพักก่อน นี่เต้นขอเต้นเดินด้วย วิเต้นได้แล้วนะครับ โอ้คนนี้เขาชนะอีกแล้วนะครับคนเนี้ย นี่เพื่อนทำไมเพื่อนชนะบ่อยแล้วแกหน้ามันงอนอะไรมาเนี่ยฮะโอ้ทุกคนดูดิ มันเดินผ่านพื้นได้นะครับไม่ตกเลยนะครับ เพราะมันอาจจะมีการบั๊กหรือเปล่าทุกคนก็ให้อภัยด้วยนะครับ โอเคเริ่มใหม่กันเลยนะครับ เราเดินต่อไป โอเคเดิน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  โอ้ยโอเค ทำไมมันเร็วมากเลยอะ โอ้ยไม่ทันไม่ทัน โอ้ยไม่ทันไม่โอ้ย เดินต่อไปเดินต่อไปเออนั่นแหละเฮ้ยทำไมมันเดินไวมากเลยอะ โอเคข้ามไป กระโดดกระโดดกระโดดเดินเดินไปเดินไปเดินไป แล้วก็กระโดด แต่ผมไม่ได้ขี้โกงนะไอการกระโดดคือข้ามนะ คือว่าที่มันไม่ค่อยยืนไม่พอนะครับเพราะว่าต้องเดินไปต่อนะครับ โอเคนะครับ โอ้ไม่ทันโอ้ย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  ไม่ทันนะครับโอ้ย ไม่ทันนะครับโอเคโอเคไม่ทันนะครับผู้แพ้ก็มาอยู่ที่เดิมนะครับ โอ้เฮ้ยใครวะคุณคุณ เซนเตมะ นี่มันเซนเตมะชัดๆเลยเนี่ยหัวโล้นๆขนาดเนี่ย นี่แกมาอยู่ใน Game Roblox ด้วยเหรอเซนเตมะ ว่าไงเซนเตมะหัวโล้นๆเนี่ยฮะ โอเคเอาทำไมนี่แขนขาดล่ะ โอ้พิการอ่ะเราเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ไปรีบวิ่ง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  ไม่รอแล้วครับ เต้นก่อนเลย เต้นก่อนเลยครับไม่รอดนะครับ นี่ โอ้ยไม่ทัน หลุดได้ อ้าวทำไมผู้หญิงหัวขาดนะ ผีไว้เนี่ยฮะ เป็นผีหัวขาดวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีผีหัวขาด ผีหัวขาดก็ไม่อยู่ใน Game Roblox ด้วยเหรอ ฮะ ไม่น่าเชื่อเอาตกตายแล้วมัวแต่พูดเยอะ โอเคเต้นโชว์เลยครับเต้นไปเลยนะครับ ก็เรียกว่าโชว์โชว์ตัวเรานะครับ ถ้าเล่นไม่ชนะก็ปิดคลิปเลยนะครับให้อภัยด้วย นั่นแหละที่ผมบอก นี่แก โอ้ย เฮ้ยดีนะทัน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 แล้วก็ทัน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  เอาน้องผู้หญิงคนหนึ่งไปไหนวะน่ะ ไม่รอดแน่น้องผู้หญิง เฮ้ยมันเร็วเกินไปอ่ะ ไปข้ามก่อนเลย โอ้ย เกือบตก เกือบตก โอเค กระโดด ตรงนี้ไม่รอดแน่ พอดีเลย ตายครับ ไม่ชนะเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไร อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ตกใจรู้ว่าทะลุแมป เฮ้ย ใครชนะ เอ้า ผู้หญิงคนนี้เขาชนะ เฮ้ย เราแพ้ได้ไงอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราแพ้อ่ะ ทำไมผู้หญิงมันชนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เราแพ้ ผู้หญิงน่าจะชนะนะครับ แต่ผู้ชายคนหนึ่งเขาชนะสองบ่อยแล้วนะครับ ผู้เล่นคนนี้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มใหม่กันเลยนะครับ เดิน เดินบล็อก เดินบล็อก โอ้ย โอเค เกือบละ เกือบละ มาสิเพื่อน มาสิ มาสิ แกจริงก็จับฉันไม่ได้หรอก เต้นโชว์เลย เออ หมุนโชว์เลย เพี้ยวไหมล่ะ อ้าว ไม่ทันละ ตกตายที เล่นไป โอเค นี่น้อง น้อง น้องวิ่งไวเกินไปเปล่า โอ้ย ไม่ชนะเลยนะครับ ไม่อภัยด้วย โอเคครับ ดูสิว่าคนผู้เล่นเนี่ยจะได้ชนะไหมครับ เดี๋ยวลองขอกระโดดเล่นหน่อยนะ อ้าว ใคร ใครชนะ โอ้ย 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 ดูดิกระโดดสูงมาก ไหนขออีกทีนึงดิ ไหนขอใส่ตัวเข้าไปหน่อย อ้าว โอ้ย บินเลย ตัวเบน เอ้า ดูดิไม่ให้ผมเล่นเฉย อ้าว โอเคครับ ไม่รู้ว่าผมออกจากเกมได้ไงนะครับ อ้าว ทำไมผู้หญิงคนนี้แขนขาดอ่ะ เฮ้ยแต่เราตัวยังสมบูรณ์เนี่ย ใส่เสื้อหล่อๆด้วยนะครับ นี่นาย ทำไมนายแขนไม่มีล่ะ นะ เอา ทำไมแขนขาดแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ล่ะ ให้ตัวแตกไปเลยเหรอ อ๋อ ผู้เล่นน่าจะมีการบั๊กมั้งอะเวลาตายมันจะมีการโอ๊ยแขนมันหายไป ไม่รู้ว่าเกมเกมบั๊กหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เออหน้าผมรอเราอีกนะครับ ทรงผมก็เท่ด้วยเฮ้ยผมไม่น่าเชื่อมันกระโดดสูงได้ไงครับ โอเค ลองกระโดดดิ แล้วก็เต้นไปด้วยกระโดดแล้วก็ ลงมาอุ้ย เฮ้ยขอเข้ากระสุนปืนอีกรอบหนึ่งดิ เอาใครชนะ โอ้คนนี้เขาชนะเขาชื่อว่า ซี พี เอ็ม หนึ่งสี่สาม เขาชนะนะครับ แล้วก็ผ่านไปแต่ผมไม่ค่อยชนะเท่าไหร่เลยเนี่ยดูดิ เฮ้ยผมมี speed การวิ่งอยู่นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวลองขอยิงหน่อยนะ เอา ดูดิ โอเคเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ไป มาแข่งกับฉันสิฮะ สาวๆนายก็มาแข่งกันสิฮะนะครับ เอาตกมาตายแทนโหที่เขียวไม่ค่อยผ่านเลย เดินข้ามนี้แหละ ฉันจะเป็นผู้ชนะนะโอ้ไม่รอดแน่ โอ้โอ้โอ้ย โอเคข้ามไปข้ามไปโอเค ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปนะครับ วิ่งเหมือน speed อะ วิ่งให้มีพลังชีวิตก่อนแต่ห้องความเบ่งพลังมาเนี่ยถึงรีวิวถึงเก้าเก้าเก้าอ่ะ นี่เธอเธออย่าวิ่งแซงครับอย่าวิ่งแซงครับเธอ โอ้ยเธออีกคนนึงด้วยโอ้ยไม่รอดครับไม่รอดแน่นอน โอ้ยไม่รอดครับ เอาพอแค่นี้ก่อนก็ พอแค่นี้ก่อนผมเล่นแพ้ทุกแมปเล่นแพ้ไม่ค่อยชนะเลยนะครับ โอเคครับก็เป็นไงมันกันบ้างครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ ใครอยากมาเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้เลยนะครับจากมีแบบที่มีชื่อว่า บอบล็อกนั่นเองนะครับก็มาเล่นกันได้เลยนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม